สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้เรามาเตรียมเค้กนะครับ ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่หน่อยกันนะครับ พี่น้อง มื้อนี้เป็นวันครบรอบวันเกิดแม่หน่อยนะครับ 41 ย่าง 42 นะครับ พี่น้องครับ อันนี้บ้านฮักก็กำลังเตรียมกันเหมือนกันนะครับ นี่เอ้ย เดี๋ยวเจอเลย เดี๋ยวเจอเลยแม่หน่อยนะครับ
โอ้ไม่ได้ ไม่ทัน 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 เราไม่ทันหรอก ไม่ทัน ไม่ทันหรอก เราต้องจุดไฟเลย เดี๋ยวลูกมาลูกก็มาไหว้อีก
นี่นะครับ ขอให้แม่หน่อยสุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองครับ มีความสุขหลายๆ ตลอดปีตลอดไปนะครับ มาพ่อเอกเอา เอ้ย กำนันเอก เอาให้พ่อเอกถือนี่ไปเลยนี่ มา เอา มา ระวังด้วย ระวังด้วย เออ โอ้โห ซ่อนใต้ เอาซ่อนใต้ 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 ระวัง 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 เฮ้ย มาผมขอทางนี้ นี่ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. เอาพ่อเอกอวยพรก่อน เอาเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อเอกอวยพรก่อน
ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ สุขภาพแข็งแรง ดังๆ ปังๆ ไปเลย
น่ารักจัง
โอ้ย ยัง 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 โอ้ย เอ้ย โอ้ พ่อเอกเซอร์ไพรส์แบบสุดยอดเลย หอมเลย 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 โอ้ย ไปแล้วมัน
ไปแล้ว ไปไวแท้ มาแกะเลย แกะเลย
ครับ
Happy ให้แม่น้อยมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
อันนี้ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากแม่บีนะครับ
อันนี้ของขวัญจาก
ให้แม่หน่อยสุขภาพแข็งแรง
พี่น้อง
ย้ำคือสุขภาพแข็งแรงมีความสุขหลายๆเฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปครับ
ก่อนเลย
ตัวจำนำ นี่ตัวจำนำพ่อ
โอ้ย
อันนั้นบีดยังอ่ะ เอ้ยสุดยอดเลยพ่อเอกแม่ เนื้อไผ่เมียแม่
มาใส่ให้ตาแม่ไปใส่ละ มาใส่ให้ตาแม่มาตาแม่
ไปแล้ว ไปแล้วผู้ใดไปแล้วอยู่ไกลๆผู้ใด
ไปรักนี่ยิ้มปุ้ยปุ้ยใส่พวกเนี่ย
ยังยิ้มอยู่ใจมาตาแม่ มาใส่ให้แม่
เออล่ะยิ้มปุ้ยปุ้ยได้ผู้เบาซื้อให้อ่ะ ครับเอ้ยพี่น้องเต็มเลยมื้อนี้ ครับ
อยากเห็นตัวนี้อยากเห็นไอ้ถุงขาวเนี่ย อยากเห็นไอ้ถุงขาวเนี่ยเปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลย
เปิดเลย
ลิกติก
มันน้ำหอมบอก
อันนั้นของแถม
อันนั้นของแถม
ของแถมเนี่ย
แตกเลยแตกเลย
ลิปสติกมหานิยม สารหิงเรา ว้าวครับ เอา อันนี้ครบ42กันป่ะเนี่ย25หรือ26เอา26กับครบ41เนาะ ย่าง42เออย่าง42เกิดพศเกิดปีกุล
ว่าเกิดปีเดียวกันสะดอก
เออกับปีเดียวกันน่ะปีกุลไหม ปีหมูใช่ไหม ปีหมูใช่ไหมนั่น สมเพราะสมบูรณ์ทุกคนไม่ได้เกิดปีหมู <laughs> เออไอ้โจกำลังเป็นหมูแล้วตอนนี้ เฮ็ดกูรูอยู่ พ่อเอกกำลังเป็นหมู
โอ้ได้มาไลฟ์พอ
ครับ
หาเลยหาเลย หา แกเลยแกเลยหาเลย แกเลยหาเลย เอาแล้วไปใส่แล้วพ่อเอก
คุณอาเราไปนั่งเขินอยู่คนเดียวอยู่คุณอา
เบิ่งดูเอาเสื้อไผ่เมียเราไปนั่งอยู่คนเดียวไปบ้าง โอ้ซื้อท้องมาเสื้อไผ่เมียแม่ ภาพบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับ วันคล้ายวันเกิดแม่หน่อย อบอุ่นมากนะครับ หลังเวทีครับน้องนิว บ่ มาทีมอย่างนี้
โอ้ยหัวตะมาอายเอ้ย
ยังหวานเลย สุดยอดเลย
เมียหน่อย เมียหน่อยกับเมียใหญ่ไปทายไหม เมียหน่อยไปเอง
นี่แม่หน่อยนี่ไม่ไงเจอน่ะ
อุ้ย โอ้มีแนวมาเซอร์ไพรส์เมียหน่อยบ่พ่อใหญ่เอกมาเซอร์ไพรส์เราได้ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้มื้อนี้บ้านฮักมาครบ องค์ประชุมเลยนะครับ ครับโอเค โอ้โห
โอ้โหเต ว่าจะเห็นเราไว้กัน สวัสดีครับเต้ขอบคุณครับเต้ พรุ่งนี้9 โมงเช้า
เจอกันที่ วัดบางปิ้ง พี่น้องไปกันในไลน์เนาะไปร่วมกันงานใหญ่แน่นอน
8 โมงเช้าแต่ว่าพิธีบวงสรวงคือ9 โมง ไปได้พี่น้องดารานักแสดงมาเยอะมาก
โอเคครับ